No light
ด้วยก็ได้เอามา
give back to me one. อันนี้มันดับ Baby ให้
อ้าวนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังอาราธนานัง
พุทธังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มหาโพธิสัตว์เจ้า
มหาโพธิสัตว์เจ้า
มหาเทพยดาเจ้า
มหาเทพยดาเจ้า
ได้โปรดเสด็จมา
ได้โปรดเสด็จมา
เป็นประธาน
เป็นประธาน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะทำพิธี
จะทำพิธี
ขอถอนคำสาบาน
ขอถอนคำสาบาน
คำสัญญา
คำสัญญา
และพิธีกรรม
และพิธีกรรม
ต่างๆ
ต่างๆ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ไปประกอบพิธีมา
ได้ไปประกอบพิธีมา
ได้ไปเอ่ยวาจามา
ได้ไปเอ่ยวาจามา
ได้ไปสัญญามา
ได้ไปสัญญามา
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอยุติ
ขอยุติ
ขอถอนคำสาบาน
ขอถอนคำสาบาน
ขอถอนจิตที่อธิษฐานไว้
ขอถอนจิตที่อธิษฐานไว้
กับพิธีกรรมต่างๆที่ทำให้ข้าพเจ้า
กับพิธีกรรมต่างๆที่ทำให้ข้าพเจ้า
มีความทุกข์ทรมาน
มีความทุกข์ทรมาน
ทั้งร่างกายและจิตใจ
ทั้งร่างกายและจิตใจ
เป็นผู้
เป็นผู้
มืดบอด
มืดบอด
เจ็บปวด
เจ็บปวด
พร้อมทั้ง
พร้อมทั้ง
อยู่ใต้อำนาจ
อยู่ใต้อำนาจ
กิเลสมาร
กิเลสมาร
ปีศาจคุณไสย
ปีศาจคุณไสย
อาถรรพ์ทั้งหลาย
อาถรรพ์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ยุติ
ยุติ
ไม่รับ
ไม่รับ
ในสิ่งที่
ในสิ่งที่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้ทำผิดพลาด
ได้ทำผิดพลาด
เพราะไม่รู้
และไม่รู้
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ว่าสิ่งที่ทำนั้น
ว่าสิ่งที่ทำนั้น
เป็นโทษเป็นภัย
เป็นโทษเป็นภัย
ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ที่ทำข้าพเจ้าไว้
ที่ทำข้าพเจ้าไว้
มารับคำขอโทษ
มารับคำขอโทษ
ขอขมา
ขอขมา
และคำอธิษฐาน
และคำอธิษฐาน
ยกเลิกสัจวาจา
ยกเลิกสัจวาจา
สัญญาทั้งหมดทั้งสิ้น
สัญญาทั้งหมดทั้งสิ้น
โดยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โดยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระโพธิสัตว์เจ้า
พระโพธิสัตว์เจ้า
มหาเทพยดาเจ้า
มหาเทพยดาเจ้า
พรหมชั้นสูงสุด
พรหมชั้นสูงสุด
เทวดาทุกชั้น
เทวดาทุกชั้น
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
มาร่วมถอดถอน
มาร่วมถอดถอน
คำสัญญาคำสาบาน
คำสัญญาคำสาบาน
อาถรรพ์
อาถรรพ์
เวทมนต์คาถา
เวทมนต์คาถา
ออกหน้าการบัดนี้เทิน
ออกการบัดนี้เทิน
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรบอกไปปักธูปไปด้วย
ชื่อเทวนีนามสกุลอะไรเนี่ยข้าพเจ้านางพิ รักถึงที่สุดและของชื่อพ่อกับปู่พ่อกับย่าที่ล่วงลับไปแล้ว
ทุกคนที่เธอที่ข้าพเจ้าได้ไปเขียนชื่อเขาไว้
ทุกคนที่ข้าพเจ้าได้ไปเขียนชื่อไว้
เอ่ยนามเขาไว้
ชื่อที่แม่เขียนลงไปในแผ่น
ใจ
ทุกคนที่ข้าพเจ้าได้ไปเอ่ยกล้าไปเอ่ยอ้าง
ทุกคนที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าได้ไปเอ่ยอ้างได้ไปเอาชื่อเขาไปในประกอบพิธีข้าพเจ้าขอถือเป็น
เป็นโมฆะ
การยุติโมฆะ
ยุติโมฆะชื่อต่างๆที่ข้าพเจ้าใส่ไปด้วยขอให้
ถอนคำ ถอนรายชื่อทั้งหมดออก
ชื่อพ่อ และคุณย่า ได้ตั้ง
ขอพลังลบทั้งหลายออกจากตัวข้าพเจ้า
ชื่อใดๆต่างๆขอให้ถอนออกไป
อาถรรพ์ทั้งหลาย
ด้วย อาถรรพ์ทั้งหลาย
วิญญาณร้ายทั้งหลาย
วิญญาณร้ายทั้งหลาย
คุณไสยทั้งหลาย
คุณไสยทั้งหลาย
เวทมนต์คาถา
เวทมนต์คาถา
โรคร้าย
โรคร้าย
แร่ธาตุร้าย
แร่ธาตุร้าย
กระแสร้าย
กระแสร้าย
พลังงานลบ
พลังงานลบ
ออกจากตัวข้าพเจ้า
ออกไปจากตัวข้าพเจ้า
ด้วยน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้
ด้วยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้
จงสำเร็จผล
จงสำฤทธิ์ผล
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
จุดธูปปลายปากไว้เลย
เอาทูปปักไว้คุณแม่
แล้วก็ นั่งไว้ แล้วถือน้ำไว้ที่มือ นั่นเอาเก้าอี้มา Now your health is okay?
สุขภาพโอเคไหม ครับ
It's better, but not perfect.
Not perfect. How many percent?
My legs are getting weak. My knees hurt a lot.
Now still
Yeah, knees.
เขาเ
เข่าพวกเข่าเจ็บเจ้าค่ะ
ก็บนานยัง
นานแล้วเจ้าค่ะ
Yeah, I'm 80.
โอเคขอสิ่งที่ไม่
I'm starting to slow down.
ดีออกไปด้วยอธิษฐานเอาพนมมือ
นี่
What?
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
แม่ติเอา
อิมังกโตตัง ตังกโตตัง มิสมุหานยะสมุหาติสัพพะเทวะดียะเกิดหมู่ออกมาเกิด อ้าวขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไปจากร่างนี้ด้วยเถิด สาธุ ที่วางไว้ น้ำมา ขอตั้งจิตขอให้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากร่างนี้ด้วย ไม่ให้ ทั้งกายและใจให้มันออกไปหมดสิ้น สิ่งมืดก็ให้ออกไปสิ่งไม่ดีก็ให้ออกไปหมดเลย ชอบที่ไปเข้ามาเพื่อ เอา ในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ทั้งกายและทั้งใจ เอาป่ะ
ไม่ได้ขึ้นเครื่องแต่ว่าไปทำพิธี
เอาไม่ได้เอาของมาหมดไม่ ไปรถ อ้าววิญญาณทั้งหลายออกไปจากร่างนี้ได้แล้ว ให้หายออกไปให้หมดได้สิ้นเขาไม่เอาแล้ว เอาแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาพลังงานอันประเสริฐอันบริสุทธิ์อันดีงามขอให้ออกไปเรี่ยวแรงทั้งหลายกลับฟื้นกลับขึ้นมาสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไปให้หมดได้สิ้นด้วยเถิด นี่ขอให้พลังงานลบทั้งหลายออกไปให้หมดวิญญาณร้ายออกไปให้หมดเชื้อโรคร้ายออกไปให้หมดกระแสร้ายออกไปให้หมด คำสาปคำแช่งเวทมนต์คาถา วิญญาณทั้งหมดออกไปที่ไม่ดีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองด้วยเถิด ให้หมดเวร ขอให้พันธสัญญาหมดสิ้น จิตใจมงคลออกไปให้เป็นคาถาออกไปจิตใจเข้มแข็งเบิกบานให้มีบุญบารมีด้วยเถิด เลือกเอา คำสาปทั้งหลายออกไปสัญญาทั้งหลายออกไปโรคร้ายทั้งหลายออกไปพลังงานลบทั้งหลายออกไป วิญญาณร้ายอาถรรพ์ทั้งหลายออกไปให้หมดให้สิ้นให้มีแต่ความบริสุทธิ์ให้มีแต่มงคลเกิดขึ้นอย่าได้มีสิ่งอัปมงคลใดๆติดเนื้อติดตัวทั้งร่างกายและจิตใจทั้งโรคภัยไข้เจ็บให้ออกให้หมดทั้งสิ้นด้วยเถิด
พ่อเจ้าค่ะพานนี้เป็นลูกขอถวายหลวงพ่อเจ้าค่ะเป็นการขอขมาหลวงพ่อเจ้าค่ะ
จับโต๊ะกันทุกคน จับโต๊ะ
Baby baby come on here.
อ้าวบัดนี้ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีทั้งหลายเทพยดาทั้งหลายพลังศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลโปรดมารับพานบายศรีขอให้หมดเวรหมดกรรมขอให้หมดอาถรรพ์ณการบัดนี้เถิด สาธุ เรียบร้อยเรียบร้อยใช้ได้ จบไปหางานให้กูอีกนะมึง
ลูกกราบหลวงพ่อเจ้าค่ะลูกกราบหลวงพ่อเมตตานะเจ้าค่ะ
สาธุ โอเคโอเค ขอให้โชคดีโชคดีแล้วอันนั้นหน้าสว่างแล้วเนี่ย ไอ้พวก แปลผีมาให้เราอีก มันว่างจับ เรียบร้อยแล้วพี่ไข่มาแล้วใช่ไหม